I hang with a few, cause the most do the most. Wine bottles on the table, get the chairs and a toast. Cause we didn't save ourselves, it was God as our boast. Uh.
สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว Civic นะครับตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบ นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับเป็น เอฟ ซี ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ รุ่นเป็นรุ่น E นะฮะไม่มีเลนวอชนะครับไม่มีจอมานะครับเป็นจอเล็กๆนะครับแล้วก็มีกล้องหลังเดิมมาจากโรงงานนะครับ เราใส่จอ ANDROID นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับปกติจะเป็นเก้านิ้วเนาะรุ่นนี้ตรงรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นสิบนิ้วเพราะลูกค้าอยากได้สิบนิ้วนะครับก็สามารถใช้กรอบเสริมได้นะครับ control อะไรนะครับใช้ได้ปกติรุ่นนี้ใส่ control CAN bus เข้าไปนะครับทำให้เวลาใส่กล้องมองหลังนะครับอันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นหมดเลยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองได้นะครับเหมือนกับจอเดิมเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับ ตามวงเลี้ยวด้วยนะครับอ่าไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงมันย้อนอ่านี่ครับเส้นตามวงเลี้ยวได้ด้วยนะครับครบเลยรุ่นนี้นะครับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับเห็นไหม อ่านะครับคืนเกียร์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับตัวนี้จะเป็นสอง ซี พี ยู นะครับ อ่า สามจุดหก กิกนะครับอ่าแรมสี่นะครับใส่ซิม สี่จี ได้นะครับจอเป็น คิว แอล อี ดี แล้วก็รองรับกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานั่นแปลว่าลูกค้าสามารถเพิ่ม กล้องรอบคันได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับรุ่นใหม่นะครับ ในงบประมาณที่ถูกกว่าสำหรับการที่ติดตั้งใหม่นะครับลูกค้าสนใจนะครับศูนย์ แปด แปดนะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้านะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดี
Throw the bait. Who's playing games wanna play us?